แม้แต่ในความฝัน คุณก็ยังทิ้งส่งกับลูก ถ้าคุณยังอยู่ยายบูก็คงจะไม่เป็นเด็กมีปัญหาแบบนี้ ยังจะมาเถียงแม่อีกเหรอฮะ
ไม่จริง ไม่จริงแม่ปล่อยเอาพี่ต้อง
ฉันไม่ได้สนใจ
ผมจะเล่าเรื่องที่น่าสนใจให้ฟัง เรื่องตุ๊กตาไงครับ
มันเป็นตุ๊กตาผีสิงอะ
หนูอยากกลับบ้านช่วยหนูด้วย
สวัสดีครับ ผมบูมกิตก้องครับ
สวัสดีค่ะ แม็กกี้อาภาค่ะ
ครับผมในเรื่องตุ๊กตาครับบูมก็รับบทเป็นพันช่างครับ เป็นวิศวะที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับผู้หญิงคนนี้ครับที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต มีลูกก็ทะเลาะกับลูกตลอดเวลาเป็นอะไรครับ ทะเลาะอะไรกันครับ
คือเราเนี่ยเก็บกดเพราะว่าเป็นคุณแม่ของน้องณิรินนะคะ แล้วก็สูญเสียสามีไปจากอุบัติเหตุ ก็เลยกลายเป็นว่าเราใช้ชีวิตของเราเนี่ยกับการเลี้ยงลูกมาเพียงลำพัง ค่อนข้างลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็จะมีความเครียดด้วยความที่เราเหมือนแบบเลี้ยงลูกมาคนเดียว แล้วก็รักเขาเป็นห่วงเขามากเกินไป มันก็กลายเป็นเรื่องของความกดดัน ส่งผลถึงตัวน้องณิรินค่ะ ก็เลยกลายเป็นเด็กที่เก็บความรู้สึก แล้วก็แตกต่างจากเด็กคนอื่นๆ ซึ่งเด็กคนอื่นๆเนี่ยก็คือหลานของเขา เขามีหลานสาวอีกคนหนึ่ง
ครับ
กลายเป็นว่ามันเกิดข้อเปรียบเทียบกันระหว่างแบบลูกเราแล้วก็หลานเขา
เราก็เลยสงสัยว่าครอบครัวเขาเกิดอะไรขึ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็สงสารเขาแล้วก็อาจจะแบบแอบปิ๊งปิ๊งเขาด้วยความสวยของเขาอะไรเงี้ยก็เลยอยากเข้าใกล้เขาแล้วก็เป็นที่มาทำให้เราได้รู้จักกัน แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้ไปเจอตุ๊กตา จริงๆของบูมไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่เนาะก็ด้วยด้วยหนักไปทางอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ไปตามชีวิตนางเอกอะไรเงี้ยก็บทหนักน่าจะไปลงที่ตัวน้องแม็กกี้แล้วก็ตัวน้องณิรินที่ต้องเล่นแบบดราม่าแบบโอ้โหหนักมากร้องไห้กันทุกวันครับ
อืม ใช่ค่ะ
วันไหนเข้าเข้ากองไปถ้าวันไหนนัดบูมสายอย่างเงี้ย
ตาบวมกันหมด
ทั้งคู่ตาบวมตาแดงทั้งคู่
คือเรียกได้ว่าอารมณ์ใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะ น้องก็เหมือนกัน น้องก็ต้องเล่นเป็นเด็กที่เก็บความรู้สึก แล้วพอเขาระเบิดออกมาทีก็คือน่ากลัว แล้วน้องก็ทำได้แบบดีมาก เพราะว่าบางวันอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องแบบร้องไห้หลายซีนมาก เยอะมากทั้งวันเงี้ย น้องก็แบบเขารู้วิธีการจัดการกับตัวเองได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ว่าซีนไหนร้องมาก ซีนไหนร้องน้อย แล้วเหตุผลร้องเพราะอะไร ร้องเพราะแบบ อยากได้พี่ตุ๊กตาคืนหรือว่าร้องเพราะทะเลาะกับแม่อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีหลายความรู้สึกแล้วน้องเก่งมากน้องสามารถแบ่งความรู้สึกได้ว่าระหว่างนี้ระหว่างซีนนี้เนี่ยควรจะเล่นมากแค่ไหนซีนนี้เล่นเยอะมากแค่ไหน
อืมเคยดูเลย
อุ้ย ดูนะพี่บูมาดู
สามห้า
หันมา
ละครปีสามศูนย์ครับ
สามหนึ่งสามศูนย์
สามหนึ่ง
สามศูนย์สามหนึ่งใช่
สามหนึ่ง
เกิดไม่ทันครับ
โอ้
แม็กกี้ตอนนั้นแม็กกี้หกขวบ
ยังอยู่ นี่ยังอยู่ชาติที่แล้วอยู่เลยก็ไม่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 ได้ดูค่ะไม่ได้ดูเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปหาดูจากไหนเนาะมันละครเก่ามากแล้วก็เราสิ่งที่สำคัญคือบทที่เราได้มามากกว่าเพราะว่ามันอาจจะมีการแบบอาจจะปรับมีการปรับแต่งอะไรเงี้ยให้ตอนจบอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ซ้ำกัน กันบ้าง
ไม่เคยดูนะแต่ว่า
เล่นไหมเหรอเล่นเวอร์ชันเก่าเนี่ยเหรอ
ทำไมเกิดไม่ทันแต่ทำไมพอตอนเด็กๆเนี่ยได้ยินคำว่าหนูกลับบ้านหนูอยากกลับบ้าน
หนูอยากกลับบ้าน
ใช่หนูอยากกลับบ้านแล้วก็เรื่องตุ๊กตาเนี่ยทุกคนจะต้องรู้ว่ามีเด็กอยู่ในโรงงานไฟไหม้นู่นนี่อะไรคือแบบเออดังแบบดังมากจริงใช่
มัน ดังมากจนแบบทุกคนรู้เหตุรู้ถึงข่าวนี้เหตุการณ์นี้แล้วรู้
ใช่
เคยดูละครเรื่องนี้กันมา
พอเรารู้ว่าเป็นละครที่ดังแล้วคนพูดถึงเนี่ยมันก็เลยทำให้เราตั้งใจทำให้ให้ให้ดีที่สุดให้อย่างน้อยออกมาให้ทุกคนเห็นความตั้งใจเราว่าแบบทุกฉากทุกขั้นตอนพวกเราใส่ใจจริงๆก็ดีครับเกินคาดก็ติดติดเทรนด์
ใช่
Twitter ก็ต้องต้องยกความดีความชอบให้น้องณิรินด้วยเพราะว่าโอ้โหหลักๆเป็นน้องเลย
ใช่ คนคอมเมนต์แบบทวิตถึงน้องแบบ
ใช่เพราะว่า
หนักมากเงียบมาก
บทก็พระเอกหล่อ
ไปอุ้ย
เพลงหล่อเหรอสมมา
นางเอกสวยเรื่องนี้
ใช่ที่เหลือชมน้องหมดเลยการแสดงนู่นนี่อะไรเงี้ยใช่
ผอม
อืม
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นหลังข่าวเรื่องแรกของแม็กกี้ด้วยก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็คือด้วยเนื้อเรื่องเนี่ยมันดีอยู่แล้วด้วยแล้วก็คือมันจะดียิ่งขึ้นถ้าแบบทุกคนได้ติดตามดูเวอร์ชันนี้ดันดันกันไปดันกันมา
อืม
<laughs> ก็ละครเย็น
ไปไป
เรื่องแรกที่ผมได้เล่นก็ได้เล่นคู่กับน้องแม็กกี้
อืม
ใช่เราก็เหมือนแบบ
ทีนี้ก็มาเป็นหลังข่าวเรื่องแรก
พึ่งกันช่วยกันช่วยกัน
เพิ่ง
ผลักดัน
ได้เนาะเพิ่งพึ่งพากันได้ไหม
เผลอๆก็ผลัก <laughs> ได้ครับก็พึ่งพายำยาก
อืม
เนาะเนี่ยตอนนี้ลำบากมากเลยอะมีให้ยืมไหม
<laughs> ได้ทุกเรื่องอะยกเว้นเรื่องเงินนะ
การการร่วมงานไงบ้าง
<laughs> รถติดนะพัฒนาการ
พัฒนาการได้รถเยอะมีอุบัติเหตุบ่อยตอนนี้ทำถนนด้วย
เดี๋ยวตอนนี้คือมันเลิก
ฝีมือเรื่อง
เลิกตลกไม่ได้อะ
เออฝีมือแบบเนี้ย
นี่หนังผีนะ
หนังผีทำไมตลกเฉยอะ
เออ
อืม
ก็คือน้องเก่งตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องแรกที่เราทำงานด้วยกันอยู่แล้วแม่ดอกรักเล่จนละครเรื่องอื่นๆเราก็ได้เห็นน้องก็หรือว่าสุดแล้วเนาะก็เลยไม่มี
ฮะ
มันจะบอกว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่
อันเนี้ยอันเนี้ยคือเก่งขึ้นแต่อันเนี้ย
ดีขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปพัฒนาการเดี๋ยวรถติดอีกนะ
ดี ใช่รถติดทำทางด้วยตอนเนี้ยไม่คือเราเนี่ยคือติดตามผลงานของกันและกันอยู่เสมอถึงแม้แบบบางทีจะไม่ได้เล่นด้วยกันแต่พอมาเจอกันเรื่องนี้เนี่ยเฮ้ยคือ แต่ละคนมีพัฒนาการในเรื่องของการแสดงที่ดีมาก แล้วยิ่งด้วยความที่รู้จักกันมาก่อนแล้วอะค่ะ การที่แบบจะต้องมานั่งจูนกันอย่างเงี้ยไม่ต้องเลย คือมันยิ่งแบบพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกอีกขั้นหนึ่ง
ก็ทำให้การทำงานง่ายแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ด้วยความที่
ของบูมมี
ละครเรื่องตุ๊กตาเป็นละครผี เราก็เลยจะต้องถ่ายตอนกลางคืนซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็ในวัดป่าช้าอะไรเงี้ยเนาะ
บาง ใช่บางทีก็ไปถ่ายในสถานที่จริง แล้วบรรยากาศก็คือแบบของจริงอ่ะมันหลอนปะล่ะเนี่ยให้พี่บูมเล่าให้ฟัง
โอ้โห ชงซะชงซะเข้มเลย
มันต้องปูไง
ก็ ครับผม ก็มีมีอยู่วันหนึ่งอ่าตอนนั้นไปถ่าย ในน่าจะณบริเวณป่าช้าหรือ
อืม
ที่ไหนก็คือมืดหน้าวัดแบบมืดมืดมากแล้วก็เราเราก็กำลังถ่ายแล้วก็ซ้อมซ้อมก็ระหว่างซ้อมทุกอย่างคือปกติ
หน้าวัดอ่า
แต่พอผู้กำกับนับห้าสี่สามสอง
มีลมพัดมาวูบใหญ่
ใช่แล้วก็ เราก็เราก็เล่นเราก็ไม่เราไม่รู้สึกอะไรจนสักพักหนึ่งผู้กำกับก็สั่งคัดบอกว่าไม่มีเสียง
อืม
แบบเหมือนเสียงพระเอกหายทั้งๆที่ยืนคุยกันนะ ได้ยินแต่เสียงนางเอกไม่มีเสียงพระเอก
มันเป็นเรื่องของแบบเทคนิคหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยผู้กำกับก็หลายรอบมาก
เขาก็เลยแบบ ก็เลยแบบสงสัยกันก็ก็เลย เอาใหม่ก็เลยลองนับใหม่ คือลองหาวิธีแก้แล้วก็ยังไงก็แก้ไม่ได้อะไร ก็เลยสั่งถ่ายใหม่ห้าสี่สามสองก็กำลังถ่ายถ่ายอยู่ ปุ๊บเสียงก็ไม่มาอีกอยู่ดีมีเหมือนคนวิ่งตัดผ่านหน้ากล้อง
ตัดผ่านหน้ากล้องเลย
ฟึบ
แล้วทุกคนเห็นกันหมดทั้งกอง
ทุกคนเห็นกันหมดเลยก็งงว่ากำลังถ่ายอยู่ใครวิ่งตัดหน้ากล้อง คนช่างทำเสียงอะเขาไปเข้าห้องน้ำมา
สรุปมีตัดนะ
วิ่งไปก็วิ่งไปแล้วก็ไปเร่งไปเร่งวอลลุ่มเร่งของพระเอกแล้วโอเคโอเคเสียงได้แล้วแล้วก็เลยก็เลยถ่ายกันต่อ ใช่ครับนี่ก็เป็นเรื่อง
ในในเรื่องเนี้ยอันนี้คือของจริงอันนี้ของจริงนะคือ อันเนี้ยถ่ายตอนกลางคืน
ที่คนชอบ
มีคนชอบมีคนขำแทนไปที่คนดูด้วยค่ะมีคนดูขำคืออันเนี้ยคือถ่ายตอนกลางคืนแล้วคือเสียงไม่ได้เหมือนกันแล้ว
วิ
แล้ว
อย่างนี้เลยป่ะน้องเนี่ยชอบเดินผ่านเลย
ตอนใช่แล้วมีคนตัดเงี้ยแล้วคือแบบก็หาสาเหตุกันแล้วก็คือแบบตอนซ้อมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆแล้วพอเอาจริงอ่ะพุ่มกับว่าสั่งคัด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 หลายรอบมากแล้วแบบไม่บอกสาเหตุว่าเกิดจากอะไรแล้วแบบเอ้ยคนทำเสียงก็แบบว่าใส่ใส่ก็อยู่
ก็อยู่ข้างนี้รอบนี้อยู่ใส่ใส่นั่ง
ใส่ใส่หูฟังเลย
ใส่หูฟังนั่งเลย
เออแต่เสียงไม่ได้ยินเพราะว่าลืมเสียบ
แจ็ค
<laughs> ลืมเสียบแจ็ค
ข้างหลังอะนะ
ใช่
เออพี่ไปก่อนสวัสดี
แล้วสรุปมันมีนะ
สุดท้ายครับฝากแฟนๆละครทุกคนนะครับติดตามละครเรื่องตุ๊กตาครับ
เรื่องตุ๊กตาเป็นละครที่สนุกมากค่ะ
ละครผีทุกวันพุธพฤหัส
<laughs> ละครผี
เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องเจ็ด เอช ดี นะครับผมกดสามสิบห้ารับรองว่าสนุกครบรสแน่นอน
ใช่ค่ะ
นอกจากความหลอนแล้วนอกจากความน่ารักของพระเอกแล้วเนี่ยก็ยังมีความกุ๊กกิ๊กพระนางที่สำคัญนอกจากจะดูเพื่อความบันเทิงแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของ
ค่ะ ครอบครัว
เป็นเหมือนเป็นการ
สอดแทรกเข้าไปแล้วก็มีเรื่องของแบบกฎแห่งกรรม
ใช่ครับ ใช่ก็ต้องมาติดตามดูว่าตอนจบ ผลสรุปจะเป็นยังไงในทุกวันพุธพฤหัสครับเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี กดสามสิบห้าฝากติดตามด้วยครับเรื่องตุ๊กตาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจาะจอแก้ว
เจาะจอแก้ว
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ